30 หมุนนี้เอ้าหูเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ครั้งสุดท้ายเงินรางวัลรวมนะครับผม 6,861 บาทนะเพื่อนๆโอ้โห ค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆนะค่อน8เข้าไปแล้วครับรางวัล super mega 3,456 บาทนะเพื่อนๆนะโอ้โห สวัสดีนะครับผมพบกับผม super Maxx นะครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับEP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผม Speed Winner นะเพื่อนๆนะ ผมจะมาลอง bet สูงๆให้ดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเข้าดีกันหรือเปล่านะครับผมไปเริ่มกันเลยนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมไปเริ่มกันเลยนะครับผม ผม bet ที่ 5 บาทนะครับผม5 บาทไปสัก 10 หมุนก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะลองเชิงไปก่อนนะครับกับทุนที่ 2,000 นะเพื่อนๆนะคูณ8คูณ8แต่ไม่มีตัวเชื่อมนะครับผมไม่มีวายนะ ยังเกลืออยู่นะครับผมยังเกลืออยู่นะ แต่เกมนี้มีซื้อ feature นะเพื่อนๆนะโอ้โห คูณ บวกมาบวกหรือเปล่า แล้วเข้าอย่างนี้นะครับผมเข้าอย่างนี้บวกแน่นอนนะครับผม148 บาทกับ bet ที่ 5 บาทนะเพื่อนๆนะ เกมนี้ scatter 4 ตัวเหมือนเดิมเลยนะเพื่อนๆนะ ซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับผมค่อนข้างเยอะนะ ไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนๆนะว่าไหลนอกกับไหลในอะไรดีกว่ากันนะเพื่อนๆนะ แล้วคูณอย่างนี้คูณ10เข้าไปแล้วนะครับผมคูณ10เข้าไปแล้วนะครับได้เงินรางวัลไม่กะนะครับ190 บาทนะเพื่อนๆ โอ้โหอีกตัวเดียวนะ อีกตัวเดียวก็ไม่เข้าให้ผมนะ โอ้โห <coughs> ผมเพิ่ม bet ไปที่10 บาทเลยนะครับผม30 หมุนนะเปิดโบนะเพื่อน ดูดีว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะเพื่อนนะแต่เรากำไรมา200แล้วนะครับผมเรากำไรมา200แล้วนะ ไหลไปนะผมไหลไปโอ้โห318 บาทไปแล้วครับผม321 บาทไปแล้วกับที่คูณ3ครับคูณ3เข้าไปรางวัลก้อนโตเข้า963 บาทนะเพื่อนนะรางวัล super mega นะครับผม ไม่เกลือนี่หว่าไม่เกลือนี่หว่า เปิดโบทรงดีกว่าหรือเปล่านะเพื่อนๆนะผมว่าเปิดโบทรงดีกว่านะผมทรงนี้ คูณ8เข้าไปแล้วครับคูณ8เข้าไปแล้วคูณ8 264 บาทนะเพื่อนๆนะไหลยาวเลยนะครับผมอย่างนี้ผมไหลยาวเลยนะครับผมเราไปดูดิ ภายใน5 นาที 10 นาทีนี้นะครับผมเราจะบวกหรือว่าเราจะลบนะเพื่อนๆนะ แต่ผมว่าทรงนี้ทรงดีแล้วทรงดีแล้วนะครับผมกับเวลา3 ทุ่มตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่นะครับผมอาจจะเป็นช่วงเวลา bonus time ของเกมนี้นะเพื่อนๆนะ ไปลองเล่นตามกันดูได้นะเพื่อนๆนะ super mega 598 บาทนะเพื่อนๆนะกับ bet ที่10 บาทนะครับผม ยังไม่ถึง5 นาทีเราบวกมาจะ 2,000 แล้วนะเพื่อนๆนะเราบวกมาจะ 2,000 แล้วนะครับผม ยังไม่เข้า scatter เลยนะเพื่อนๆนะไหลนอกนี่ก็ดีนะเพื่อนๆนะ ไหลนอกนี่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะผมเกมนี้ เรามีตัวคูณอีกแล้วนะครับผมคูณแน่นอนครับผมคูณแน่นอนครับผมคูณ6เข้าไปแล้วนะครับผม201 บาทนะเพื่อนๆนะ ไปไหลไปนะผมไหลไปเรื่อยๆกันเลยนะ ไปเลยนะเพื่อนผมว่าทรงนี้ทรงดีแล้ว30 บาทเลยนะเพื่อนๆ30หมุนเหมือนเดิมครับเปิดโบนะเพื่อนๆนะ ไปดูดิว่ามันจะเกลือหรือเปล่า ถ้ามันได้นะเพื่อนๆอุ้ยอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวไม่เข้านะเมื่อกี้นี้ scatter โอ้โห คูณ5เข้าไปแล้วครับ90 บาทครับคูณ5 90 บาท24 บาทครับผม แล้วผมยังไม่เข้า scatter เลยนะเพื่อนๆนะถ้าไม่เข้านี่ถ้าหมด30หมุนนี้เอ้าหูเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม หมุนฟรี8ครั้งนะครับผม ดูดิว่าข้างในมันมีอะไรครับผมดูดิข้างในมันมีอะไรแต่ที่แน่ๆเราได้หมุนฟรีมาแล้วนะครับ8ครั้งชัวร์ๆเลยนะเพื่อนๆนะอ้าว36กับคูณ2เข้าไปแล้วครับผม39เข้าไปแล้วนะครับผม39 24 บาทเป็น63แล้วนะเพื่อนนะ บวกอีก12 บาทเป็น75นะเพื่อนๆ โอ้โห150 บาทนะผมเงินรางวัลรวมเราเหลือหมุนฟรีอีก5ครั้งไงเหลือหมุนฟรีอีก5ครั้งกับที่คูณ6นะครับผมกับที่คูณ6คูณ6แล้วคูณ15เข้าไปแล้วนะเพื่อนๆนะคูณ15เข้าไปแล้วครับผม192 บาทไวเข้าอย่างนี้นะผมคูณ18เข้าไปแล้วครับรางวัล super mega 3,456 บาทนะเพื่อนๆนะโอ้โห ข้างในนี่แม่ง เฟี้ยว นะเพื่อนนะเหลือหมุนฟรีอีก2ครั้งนะครับผม แล้วคูณ20กันเข้าไปแล้วนะครับผมคูณ20กันเข้าไปแล้วเลยแล้วเหลือหมุนฟรีอีกทีนึงไงเหลือหมุนฟรีอีกทีนึงไงแล้ววายเข้าอย่างนี้นะครับผมวายเข้าอย่างนี้วายเข้าอย่างนี้ โอ้โหบวกกันยับยับเลยนะเพื่อนๆนะ กับช่วงเวลา3 ทุ่มนะเพื่อนๆนะโอ้โห super mega นะครับผม 1,830 บาทนะเพื่อนๆโอ้โหข้างในนี่มัน ค่อนข้างดีเหมือนกันนะเพื่อนๆนะข้างนอกได้เรื่อยๆแต่ข้างในนี่มาเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โห คูณ20เข้าไปแล้วนะครับผมคูณ20เข้าไปแล้วกับเกมนี้ คูณ25เข้าไปแล้วรางวัลก้อนโต 1,425 บาทนะครับผม หมุนครั้งสุดท้ายเงินรางวัลรวมนะครับผม 6,861 บาทนะเพื่อนๆโอ้โห ค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆนะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมกับเบ็ดที่30 บาทนะเพื่อนๆนะเราแตะหมื่นเข้าไปแล้วเราแตะหมื่นเข้าไปแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้โอ้โหผมว่าผมจะไม่ซื้อนะ feature นะเพื่อนนะโอ้โห636 บาทครับผม ตัวคูณเยอะนะเพื่อนๆนะเกมนี้นะครับผมตัวคูณเยอะนะ ตัวคูณค่อนข้างเยอะเลยนะเพื่อนๆนะกับเกมนี้นะครับผมค่าย PG Speed Winner แล้วเข้าอีกแล้วนะเพื่อนๆนะ scatter เข้า4ตัวอีกแล้วนะเพื่อนๆโอ้โห ไปลุ้นกันยาวๆเลยนะผมไหลยาวๆเลยนะเพื่อนๆนะ คูณ9เข้าไปแล้วครับมาถึงเปิดหัวคูณ9อย่างนี้เปิดหัวคูณ9อย่างนี้แล้วยังไงแล้วยังไงครับผม แต่ไม่ไวไม่เข้านะอ้าว21 บาทเข้าไปแล้วครับผม21 บาทเข้าไปแล้ว scatter เข้า2ตัวมีอะไรหรือเปล่ายังไม่มีอะไรนะเพื่อนๆนะยังไม่มีอะไรนะครับผม ขาดวายนะเพื่อนนะขาดตัวเชื่อมนะครับผม คูณ11เข้าไปแล้วครับผมคูณ11เข้าไปแล้วแต่ไม่มีแต่วายไม่เข้าเลยนะวายไม่เข้าเลยนะครับผม ถ้าวายไม่เข้าเราก็จะเกลือๆนะครับผมถึงมีตัวคูณเยอะแต่ไม่มีตัวเชื่อมก็ได้น้อยนะเพื่อนๆนะ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเกมนี้ครับ Speed Winner นะเพื่อนๆนะ กับช่วงเวลา bonus time นะเพื่อนๆนะ 3 ทุ่มนะครับผม ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยก็ดีนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ